วันที่ สิบเก้า เดือนหก ปีหกแปด วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนหก เป็นหกปีหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพพุโตคุเนหิธรมาโนธารามิ ปรามิหิจัสสิตติยาวะชีวาหังพุทธธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนะตยังธรรมาจาราวิสุทธินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุวัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสัสสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจารุเปเขริสีคารตเตจันตริเควิมาเนติเประเทจักคาเมตารุวนาคายเนเคหาวัตุมิเขเต ภุมมาเจนตุเทวาสารธาราวิสเมยาคาคันธปานาคาติทันตสันติเกยังมุนิวรวาจนะสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากโรยัมปทันตาธรรมสวนากโรยัมปทันตา ธรรมสวนากโรยัมปทันตา บทสวดสารณคมบัตบทสวดพระภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตสรีระจิตังธัมมังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิทิเอตังนะเมติรัตนังอัตตะวยหัง สัมมาสัมโพธิตวิเศษภูตังอัญโยยยิตโคโนคสัพพวตัง อสุมิตยัมพิปิตเสวยธาติทันเตเอกังวินาตติตะเลขวสัมภเวนะโลกาคาจิจิจิเรนจปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติตุตสัทธวินิหิปันตะชิเนวิชันนุปัง โลกัมหิเกหิจิจิกถันจุปรักพนิยังเกสันติสุทุวิทิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนาตายสุวิสุตตัมปิ สมุปปสตังมนสิสุทัปปสาททานังปุญญาธิกนมัสสนะตมุตปุณภูมังทุขาสนมุขาสรนังคตานัง ปูชาระเหสุวารมังอภิปูชนยังนิพพานัสสจิกิริยาโยปนิสยาทังสัมมากิเลสมารโส ทนสิทธิยาจสาธุเยทากุสเรหุปเสวนิยังปานิหิจาปิสัสตนังคนะขมณียเมวะตัสมะหิตังติรัตนังสรณังคตังหารตินทิมังคณเนสุนมาสมานาปูเชมจาปิ สัสตาสุปชานะจิตตาตถา นุปัจจาริยสัทธารตาจะปุญญานะ ตถาสุขเตนะสุขีภวเมมุตเตเตนะตัสสะโลจัสทาปิสุวัติโหนตุโยเจถาธรรมมนิยามหิปมานะภูโต โลกุตระวิสัมมโยนิยโตสุโภชันตโสมนิสัยจะยายะอายัมเบโหนตุ มุทุตเยปริจิตตสุปสาทการโร นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหัมมราปกาโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวนิ สุขตังวินัยยังพุทธังวรันตังเสมสานามามิโลกัสสานาทันจวิยากันจตันเตชะสาเตชีสิทธิโหตุสาปันตรายา จะวินาสเมนตุธรรมโมทโชโยเวตัสสุสาตุสเสเรสิโลกัสสาวิสุทธิมะคัง นิยานิโกธรรมทัสสะทาริสาตาวรโหสันติกโรสุชิโนธรรมังวรันตังเสรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตตาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุสาธรรมเสนาสุขตานุโกโยโรกัสสะปะโป ปะโปปะกิเลสเชตาสันโต สันตินิโยชโกจัสสวะคาตธรรมวิตังกโรติสังฆังวรันตังเสม สีรติถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุ บุสนโมการตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆาสาปิ วิสุทธรัตถิติโนนะโมโอมะกาติสัสสะ นันตยาสสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุติยาสปินะโมการะปะภะเวนะเวคาสันตุภัททวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตชินาวิธิมิหังวิเตชาวาเตจะอัตตปมังกรุงสุตวะพุทธศาสนัง วิตาลาคีปกามุงเนสังโลมัมปิจยุงสเปวิชิตังสังฆามาพิยติตายาสสิโนโมทันติสาบุติหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มุสมังคลสุตังอาเสวนาจัปารานังปุณินันจันเสวนาบูชาสัพพุชนียานังเอตมะคารมุตตมังปฏิโรปเทสวะโสจัพเวจักตามุญญตา อัตสมะมณีทีจะเอตมะคารมุตตมัง พหุสิจันจะสิปัญจวิญญาจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมะคารมุตตมัง อรติวิรติปปามัชปานาจัสสัญญโมอปมาโนจะเทเมสุเอตมะคารมุตตมัง คารวนจานิวาโตจัสสันตุถิจักตัญญุกาเลนะธรรมสากาสาเอตมะคารมุตตมัง หันติจัสโสวะจัสสตาสมนันนันจะทัสสนังกาเลนะสัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังปะโปจะพามจริยัญจะอริยสัจจานาทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยายิ สัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยสนะกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตติสานิกตวานะ สัพพัทธมปราชิตาสัพพะระโสติงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันเต มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิมปัจจมเตหิภิกขุสัตเตเสเปวะหะระหันเตหิทัสสหิโจรการาตุหิเทวตาเยโปเอนะสันนิปติตาหนติภควันตันตัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอถาทาโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิมปัญจมเตหิ ภิกขุสัตเตหิสัพเพวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโปเยนะสนิปติตาหนติภควันตันตัสนายยาภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิยานะภิกขเวภควาเตโนปัสสะกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปะเจกะคาถาภาสยมาติ อรโคตาเทวตาสยถาปินะมะภะวะปุริโสสมินชิตังวะบาหังปัสสริยาปัสสริตังวะบาหังสมินชยะเอวะเมวัสสุทาวาเสสุเทเวสุนตริหิตาภควตุปะระตุปตุระหังสุ อรโคตาเทวตาภควันตังอธิวาเทตวะ อิกามันตังอัตังสุอิกามันตังทิตาขอเอกาเทวตาภควโตสันติเกมาคาถามาสิ มหาสมโยปวนัสมิเทวกายาสมาคตาคาตมหะธรรมสมยทักขิตาเยวะปราชิตสังคติ มัทโขปราเทวตาภควันโตสันติเกมังคถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชกรรมกังสุสารติมเนตานิเขทวะ อินทริยาเนรขันติปันนิตติ อัตโขภควะ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิเฉตวาคีนังเฉตวาปาริคัง อินทขีลังหาจามเนชาเตจารันติสวะสุทาวิวิมราจักขุมาตาสันตตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิ เยเกจิพุทธสารค สารนาคตาเตนะเสนเตขมิสันติอาภูมิงปหายมัสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตเสยเพนะภิกขเวตาสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจา เยปิเตภิกขเวเหสุอริตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุสยาถปิมังเอตาหิอาจิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ สยถาปิมังหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามมิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามมิตังสุนัตถะ นามมิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามมิตังสุนัตถะสัตุกังมนัสสกโรตภาสิสามิติเอวมัญติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสมภควาอิตถาวจา สิโรกัมนุกสามิยถาบุมันตทัสสิตายสิตาคิเรขปรังปหิตตาสมัยตาปตุสิหังวาสนินา โลมหาสาภิสันพุโนทัตตมัสสะสุภาเวปัสสนามินาเวรามัญญวัจเตยะตวะมะเนกเบรทเวตโตมันติสัทธาสวะเกสัสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะตาปมะกานุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปโตระหุยานังอมนุสานัทัสสนังเอปิเกสัมตมะดะหงสาสังอัตตตลิง สตังเอเกสาสานังอมนุสานังมะตะสงอเปเกนันตมะดะขุมทิสาสภาพุทธาหงจัสสะพังบินยะ ววิคิตวานาจักขุมาตโตมันติสถาวะเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิเตสามิคารายานะภวโสสัตตสาสาวยขาปมากัปปิลตวา อิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติวนาชาสาเหมวตายาขานานาตวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติวานัง เอเจเตสระสสาสายาขานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติวานัง เวสามินตมันจัสตายาขานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานามันโต ยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติวานังกุมิโรชะเหโก เวปุรัสสานิเวสนังบิญญาณสัตตาสังยะขังนางพยรุปสุติ กุมพิโรราชาหิโกโสภาคาสมิติมนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขวาสสตินาคานังอธิปติมาราชายาสสิโสปุตตะเปตัสสะบะเวนทนามาภาราอิติมันโตชิมันโตวันมันโต ยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติมนังอุจจารันจติสังราชาโกเวโรตปัสสะสติยะขานังอธิปติมาราชายาสสิโสปุตตะปิสสะภะโว อินทนามามาภาราอิติมันโตชิติมันโตวันมันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุมิขนาสมิติมนัง ปุริมาทิสังทัตโตทักขินานาเมนโกปัจฉิเมนะวิรุปโขกเวโรตระทิสัง จัตตารโตเตมหาราชาสมันตจุโรริสัทธารามานังสุวรรณเนกบลทเวเตสามยวิโนทัสสาโพติกาสถา มายากุเกนทุเวเกนทุวิจุจัตนิตุโตสัจจนโนกามสิโตจักินุคานินิคันทุจมานาโท จะโอปมัญญเทวสุตจะมาจริจิตเสโนจักขันธปราราชาชนะสัพโพ อาคุมันจสิโขเทวะเทมพลุสิราชสายเอเจนเยจราชโนคันธภาสราชภิ โมทนา เขมปกาสีพุทธสันหีอุวาจาหิบเวหันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธัง ชิตาวิชาถาเถนะสมาอสุราสิตาภารวสเวเสเต วสาวเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกลังกัญชามาพิสมาอสุราธนเวคสา ชิตาวิชิตาเถนะสามาทังสุราสิตาภสโรวเสเวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมา อาสุรังธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจปาราโทนมุจิสะสตัญจะ พริปุนังสัพเพเวโรจันมากาสานิหิตเวงพุทธเสนามาตุมุปะขมุง สมยุทธานิพนันเตภิกขุนังสัมเมเตมานัง วันทุจัตเทวาสาเล จะสมาจ สมาจทุเวยะมาจารุสุภนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตันนาคตานิปรคิตาวาคุนันทภรากาวาสงวาสวาสโบเสถสโกปะคาปุรินโตทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตะวานิโนอิติมันโตชิติมันโตวนามันโตยัสสโนโมทมนาภิกัมมุมิคุโนสเมติวานัง อัตคูสาภูเทวาชาลมาขีสีคาหรือว่าอริตกาจาโรชาจะอุปภานุภาสิโน วรุณาสาธรรมาจาตุตาเสเนชกาโสริจิราคัวคัวสมินิสิโน ทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตะวานิโนอิติมันโตชิติมันโตวนามันโตยัสสโนโมทนาภิกัมมุมิคุโนสเมติวานัง สมนามาสมนามันัสสตมสุตมะคิตาปตุสิกาคัวคุมนุปตุสิกา อัตถคูหาริโย อัตถคูหาริโยเทวายจโรเวหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคุเทวะ ยัสสิโนอภิตการามเสถาโชติมนาจาสวานีมานิโตอาโคตาโคปนิมิตาทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตะวานิโนอิติมันโตชิติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุมิคุโนสมิติวานัง เขมิยาติสิยตายามาคตกาจยะสสิโนลัมพิตการามเสถาโชติมนาจาสวานีมานิติโน อาโคอัตถโคปริมิตาทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตะวานิโน อิติมันโตชิติมันโตนามันโตยัสสิโนโมทมานา กามภิคุโนสมิติวานังสัทธิเทวนิกายาสเพนะตะวันนิโนนามันวินาอาคสุเยจเนสิเตสาสหปวุตชาเตมะเขนังโอคาติน้ำนาสวังนเขโมคาตาลานาคันสันทาวาสิตาสิตังสุภมาปารมโตสัมพุทธา อิทิมโตสาสานังกโรติโสจาโคปสัมโสปะคะสมิติวนาสาสภามโลกานัง มหาพมะพิเตติอุปปาโนสิติมันโตพิสมากโยยสยาสสิโส ทัสเสถาอิสระคูปเจกวัสเมติโนเตสัจจมัชโตอาคานิโตปริวริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินทิเทเวสัมมะเกมาเลเสนาอภิกามิปัสสกันสัมมานิยังเอตาคณาถปนาถาเลเคนะพัทมุตโว สัมมันตาปริวาเลธามอมุจิตาโกจินังเอติตาหะมหิสนังไกสยินังอุเปสยิปนินาตารมาจะสลัมกตวะเพระมังยะถาภุสโกเมโคตนุโตสวิสุโก ตถาโสปัญจทวติสังโฆโทสยังวัสจังสัสสัพพังมินุยวิคิตวานัจกุมาตโตมันติสาวสาวเกสสเนระเต มาลเสนาภิกันตเตวิจนาตภิกขุเตจะตารมกนุสุตวาปราสัสนังวิตาระเคปะกมุงในสันโลมามิเจยงสเปวิจิตสังฆามาภิยติตายาสสโนโมทันติสาวเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มุสรัตตปริต ยังกินจีวิตังอิทวาโหรวาสเกสุวายารันตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยิทัสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะติสัมมาทิกินจีอิทัมปิธเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ปยังพุทธเสโถปริวณยีสุจิงสมาธินาทิมานันตพิรัญญมหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปุคคลาอัฏฐสตังปัสสถาเจตาริเอตานิยุคานิโห ติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอติสุนินานิมหาปราณีธัมปิ สังเครตานังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาตันเหกนะนิกามิโนโคสัมมาสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารธรรมุทานิพุติงพุนชมานาอิธัมปิสังเครตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุ ขีนังปุราณนะวังนาติสัมภวังวิรัตยติเกปวิสามิงเตขีนังปิชาเวรุณิชันทา นิพันติทีรันยะถายัมเวทีโพอิธัมปิสังเครตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุ บทสวดธรรมบทสวรรค์ อันตาหาเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชา อัตถันตสาโพตสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเตโวนะคันทโพนะมาโรสุภูมุนา ชิตังอปชิตังเกยตถา สะตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเห ตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปปิตกะสัมปทานเนนะมา ตะเกเหตุมาเนคะเหนะมาอาระอาราอาการะปะ วิวิตะเกนะมาทิฏฐิฉักขติยมาภะภะรูปตายมาสัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสัพพจาอิเมธัมมาวิญญูคารหิเต อิเมธัมมา นัม อัตนาวชเนยถาอิเมธัมมา นาหิตายะทุสุขายะสัมวัตติอัตตุเมเหปชาเหยถายะตตุเม ตุมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสัมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสัมวัตติ อัฏฐตุเมหิอุปสัพพชาวิหารยาถาติบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวมะปะมายุชรูปนิสันติ นสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวมะปะมายังชรูปนิตัสสนะสันติตานัง ตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปะเชเหสันติเปโขโยทกายนะสัญญโมวาจายอุทเจตสาตังตัสสะปตัสสะสุขายะโหติยังเชวมาโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นันทุคติงคชันติธัมมจาริง สัพเพสังขาราอนิจตาติยถาปัญญาปัสสติอัตถนิปินิทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขารา ทุกขาติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินิทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินิทุเขสามโควิสุทธิยา บทสวดอปนกชาดก อปนกถานะเมเกทุติยังอหุตติกาอหุทัญญายเมทเวตังคันเหยอปนกัง พหุงเวสารนังยันติปปตานิวนานิจะอารามรุขจิตยานิมานุสา พยตชิตา เนตังโขส เนตังโขสรังเขมังเอตังสารมุตตมังเนตังสารนามาคามัสสะพุทธขาปมุจจติ โยจัพุทธันจะธัมมังจะสังฆังจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสามาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอติกามังอริยสัจทังคิกัง ทุกขู ตัสสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตัมสรณมุตตมัง เอตังสรณมุขมุต เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาขมยานาปฏิกังขีอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วมุ่งหวัง ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังเอรังอสังกุปังตัง วิธานะผู้รูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใด บุคคลนั้นพึงแสดงธรรมนั้นๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเวขิจมาตัปโปโกชัญญังมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมเหเสนานามัจจุนา เพราะว่าความผันเพ็ญกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตปิงอโหรมตันทิตังตังเมภัทเทกราตติอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมิหิชรานังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความ เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิหิมรณังอนัตติโต เรามีความ ตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิหิมานาปิหินานาภาวุวินาภาวุ เราจะเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้รับของ กรรมนั้นๆสืบไป สัพเพปิเมหิมานาปิหินานาภาวุวินาภาวุ เราจะเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้รับ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะกัมหิกัมมะทายาโทกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกิริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังวิหาราตาปิงโหระตัมมตันทิตัง ตังเวปเตกะระโตติอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มี เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขาปตาจนินทุขาภยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามิสัมพุทธังมัญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังนันตุสัทยาสีลานาขันตุสัพพทางพิโรตา ภาวนาพิรตังโหนตุขัสสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอาหันตานันจะเตเชระลาคัมพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปริธานคาถา หันธรรมยังปริธานคาถาโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินิทุเปคะเรโพธิคะเรตหิตหิตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสถิงกรณเตถวิหารมันเทเรเทราจามาชานวกาจภิกขโว สรามิกาธนาปฏิอุปาสกา คามาจะเดสานิคามาจะอิสราสปาเนภูตาสุขิตาภวันตุเตชราโภชาเยปิอัตสัมภวา สัสเสทชาตาอาภโวปปติกายเนกนิยานิกังธรรมทารังผลติจเตสเพปิทุขาสะกโลนตุสังขยังทัตุจีรังสัตังธรรมโมธรรมัทธาราจะปุคคาราโหตุสัมมาโควาจะอาทายะจะหิตายะจะ อัมอัมเหระคตุสัมธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปปุนิยามะธัมเมอริยปเวทิเตบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภานามาเส บุญญาสิทธานิกตัสสยานัญญานิกตานิเม เตสันจะภาคิโนหนตุ สัตตานาปมาณากายเยปิยาคุณมันตาจะไมหังมาตาปิตาตโย ทิฏฐเมจะ เมจะปยะทิทาวาอัญญมัชตะเวริโน สัตตาโลติทันติโลกัสมิงเตภุมาจุติโยนิกาปเจกัจจตุโวการาสังสารันตาภวะภเวยะตังเยปิปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยปิยัง เยปิยังนปชานันติเทวาเตสันนิเวทิยุง มิยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สเปสตาสัทธาหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะเป็นตุเตสัสสะสิทธตังสุภา ข้อสัตว์ ข้อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้ ได้ทำแล้วคือชนอะไรผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงโมทนาเองเถิด ก็สัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้บุญส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพเจ้าทั้งหลายจงช่วยกันสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอย่าเป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และสมการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ